ครับผมเพื่อนๆครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ทำการสอบถามนะครับช่างมืออาชีพนะครับ ช่างมืออาชีพที่เกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้านะครับเขาบอกว่า รุ่นนี้เป็นของแท้นะครับ Honda แท้เลยนะครับผม Honda แท้เนี่ยมันจะไม่มีตัวปรับก็คือว่าร่องตรงนี้เขาจะไม่ได้ทำร่องไว้ให้นะครับ เขาไม่ได้ทำร่องไว้ให้มันเลยปรับไม่ได้นะครับวิธี วิธีในการที่จะปรับก็คือเราต้องเจียนะครับหา ตะปูหรือว่าเหล็กนะครับมาเจียนะครับเจียให้มันเป็นแหลมๆเหมือน ลักษณะแบบนี้นะครับเจียแหลมๆนะครับ แล้วเราก็ตอกลงไปนะครับ นะครับ ตอกลงไปตรงนี้นะครับ ตอกลงไปปุ๊บแล้วครับ พอตอกลงไปแล้วมันก็จะเกิดร่องนะครับ นะครับเกิดร่องบ่าตัวนี้ครับ พอมันเกิดร่องปุ๊บแล้วก็สามารถหมุนหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับสามารถหมุนปรับอย่างนี้ได้เลยนะครับตอนแรกอะ ถ้าของเดิมติดเครื่องมาเนี่ยมันจะไม่มีร่องให้เราปรับนะครับ เราต้องทำต้องสร้างเองนะครับร่องตัวนี้นะครับ พอเราได้ร่องแบบนี้แล้วนะครับเราถึงจะปรับ ให้เข็มลูกเร่งอ่ะมันสูงมันต่ำนะครับตามที่เราต้องการได้นะครับ พอเราถอดออกมาได้แบบนี้นะครับระวัง สปริงนะครับมันมีสปริงอยู่นะครับต้องเคาะสปริงออกไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาซ่อร่องนะครับเราจะใช้ ใบเลื่อยนะครับใช้ใบเลื่อย นะครับในการซ่อร่องนะครับทำเป็นร่องมาให้มันเลยนะครับ พอทำเป็นร่องเสร็จแล้วเราถึงจะปรับได้สะดวกนะครับ ถ้าเป็นของ Honda แท้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับมันจะไม่มีบ่าให้เราปรับนะครับผม นะครับตัวนี้เลยนะครับ Honda GX สามสิบห้า นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบคุณช่างนะครับ ช่างมืออาชีพนะครับ ร้านแถวบ้านผมนะครับให้คำปรึกษานะครับแล้วก็ให้คำแนะนำมานะครับผม ขอบคุณมากครับอันนี้มันมันเป็นร่องแล้วนะครับ ร่องที่เกิดจากการตอกนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ใบเลื่อยนะครับเซาะทำเป็นร่องมา มันจะได้สะดวกในการปรับครั้งต่อไปนะครับ เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นร่องเลยนะครับ เขาไม่ทำมาให้เราก็ทำเองนะครับ เพราะว่า เอ่อเครื่องบางส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอก็คือว่ามันจะมีร่องมาให้แล้วนะครับ ก็เลยปรับง่ายอยู่นะครับแต่เครื่องนี้ ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า ผมจะปรับเข็มลูกเร่งนะครับแต่ว่าหาที่ปรับไม่เจอนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ซ่อนร่องมาให้นะครับ ผมก็เลยปรับไม่เจอปรับไม่เป็นนะครับก็เลยได้ไปถามอาจารย์ช่างนะครับ อาจารย์ช่างที่เขาทำเกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าโดยตรงนะครับ ร้านแถวบ้านผมนะครับก็เลย ให้คำแนะนำมานะครับให้ตอกเอาเลยนะครับ พอตอกเสร็จแล้วครับเราก็มาจะมาซ่อนร่องแบบนี้นะครับ เพื่อจะสะดวกในการปรับครั้งต่อไปนะครับผม ขอบคุณอาจารย์ช่างนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ นี่เลยนะครับเราก็จะได้ร่องแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย แบ่งปันกันไปนะครับความรู้นะครับ ความรู้นี่แบ่งปันกันได้เลยนะครับผม ช่างด้วยกันก็แบ่งปันกันนะครับ ผมก็ได้เซาะทำเป็นร่องเรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับผม ถ้าแบบนี้มันจะง่ายต่อการปรับในครั้งต่อไปนะครับอยากให้เร่งหรือว่าเบานะครับสามารถปรับตั้งตรงเข็มลูกเร่งตัวนี้ได้เลย นะครับ ตอนแรกก็คือผมจะปรับตรงนี้แหละนะครับแต่หาที่ปรับไม่เจอนะครับเพราะว่าประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับ ประสบการณ์ยังน้อยอยู่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับก็ขอบคุณนะครับเพื่อนช่าง อาจารย์ช่างนะครับทุกท่านนะครับที่ให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับผม นะครับพอ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถหมุนขึ้นหมุนลงปรับขึ้นปรับลงได้เลยนะครับผมตามที่เราต้องการนะครับอยากให้เครื่องเบาเครื่องเร่งก็สามารถ ปรับตั้งตรงนี้ได้นะครับตรงนี้มันจะเป็นเข็มลูกเร่งนะครับ ถ้าเรา ถ้าเราขันเข้าไปนะครับมันจะทำให้น้ำมันน้อยนะครับจะทำให้เครื่องเบา เบาแล้วก็ดับนะครับแต่ถ้าเราอยากให้เครื่องมันแรงเครื่องมันเร่งนะครับ แล้วก็คลายเข็มลูกเร่งขึ้นออกนิดนึงครับ คลายออกมานะครับเครื่องมันจะเร่งขึ้นเร่งขึ้นนะครับผม นะครับ ผมหาตัวนี้ ไม่เจอนะครับ ก็เลยปรับเครื่องไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำทำเป็นร่องแล้วนะครับเราก็จะปรับแบบนี้นะครับได้เลยนะครับผม โอเควิธีการปรับก็จะมีประมาณนี้แหละครับเพียงแต่ว่าเราหาจุดในการปรับไม่เจอเท่านั้นเองนะครับผม ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับอันนี้เป็นของแท้แน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ